ครับก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อด สอนตัดผม KTO by Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคนะครับ มาดูการทำงานมาดูแนวทางของการตัดผมบ๊อบ นะครับว่าเราตัดอย่างไรนะครับเขาเรียกว่า before and after นะก่อนจะเห็นนะครับ ผมคุณน้องมานี่ยาวถึงกลางหลัง <laughs> พอหลังตัดเสร็จแล้วนะครับ จะมีเป็นบ๊อบนะครับในลักษณะกึ่งของการตัดอยู่แค่บ่านะครับ อันนี้เป็นแนวทางที่เรามาคอนเทนต์ดีกว่านะครับ เอารูปแบบของการตัดผมบ๊อบ เราจะตัดอย่างไรนะครับ ให้ผมบ๊อบเนี่ยนะครับให้ดูสวยนะครับ แล้วจะตัดอย่างไรนะครับ ให้ดูเก๋นะครับ และจะตัดอย่างไรให้เท่นะครับ ในหัวข้อที่เรามาคอนเทนต์นะครับนะคอนเทนต์ก็คือการตัดหรือการเรียนรู้ หรือการเอาแนวทางใหม่ๆนะครับที่มา apply หรือมาประยุกต์ครับเพื่อไม่ให้เสียเวลาเลยนะครับนะอันดับแรกผมมีการแบ่ง point point ในที่นี้ความหมายของผมก็คือแบ่งกรอบ แบ่งคาย แบ่งชาย แบ่งแนว หรือลักษณะกรอบของทรงเพื่อให้ทรงออกมาให้มองถึงเป็นกึ่งของบ๊อบอย่างที่กำหนดของความหมายของผมก็คือการดึงอยู่ระดับของบ่านะครับ การตัดที่อยู่ระดับบ่าแน่นอนนะครับ ผมจะไล่ในลักษณะโซน หรือกรอบลายแนวของโซนเนี่ยโดยการติ๊ก หรือการที่ไล่ในลักษณะของสัดส่วน ออกมาให้มันมีความโค้งมนหรือมีความกลมกลืน หรือลักษณะของความสวยงามครับ เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ ในลักษณะของการตัดหรือการลักษณะของการไล่ทรงนะครับ จะสังเกตได้ง่ายนะครับ การตัดในแนวของ KTO Academy ในลักษณะของการเรียนรู้เนี่ยเราเอารูปแบบของการตัดในแนวทางของการสไลด์ หรือการไล่ลักษณะกรอบของทรง ความหมายของผมก็คือหนึ่งนะครับเราหวีผมนะครับแบ่งโซนของซีกก่อนนะครับ อาจจะเป็นซีกซ้ายหรือซีกขวาก่อนก็ได้แล้วก็ทิศตามที่เราต้องการนะครับสองก็แบ่งทีละชั้นนะครับ หรือเป็นวางกรอบไว้เพื่อให้เป็น step หรือเป็น section จนกว่าจะ half หรือครึ่งของศีรษะนะครับ หลังจากที่เราได้โซนของซีกด้านขวาเสร็จแล้วนะครับ เราก็ขยับมาในโซนของซีกด้านซ้าย แน่นอนนะครับ การตัดผมในแนวของ KTO Academy เนี่ยเราเน้นแบบหลักของแบบบ้านๆความหมายของผมก็คือการตัดแบบง่ายๆในสไตล์ KTO Academy ความหมายก็คือการตัดง่าย ๆ ก็คือการที่เราเอาแนวของการที่นะครับตัดในโซนของซีกด้านขวา แล้วก็มาขยับในโซนของซีกด้านซ้าย โดยการเอา guideline เกณฑ์จากที่เราตัดแล้วนะครับ หรือโซนของซีกด้านขวาเนี่ยมาเป็นหลัก หรือเป็นตัว center หรือเป็นตัวสตาร์ทเพื่อวางกรอบวางลายวางชายวางแนว หรือลักษณะของทรง ออกมาให้มองถึงความกลมกลืนหรือลักษณะของความสวยงามครับ เป็นการทำงานในรูปแบบของการตัดเป็นผมบ๊อบนะครับนะ จะเห็นนะครับนะปีกซ้ายนะครับ ปีกขวานะครับ เราทำลักษณะอย่างเดียวกัน ความหมายของผมก็คือนะครับนะจากที่เราวาง point หรือการสตาร์ทหรือการวาง step หรือเป็นวางที่เป็น section run แต่ละชั้นเนี่ยจะออกมาลักษณะของความกลมกลืน หรือลักษณะกึ่งของ half ให้สองข้างเนี่ยมีน้ำหนักหรือมีความยาวเท่ากัน เสร็จแล้วนะครับเรามาหวีในโซนของซีกด้านหน้านะครับคว่ำมานะครับ เพื่อเป็นการเชื่อมต่อความหมายของผมก็คือการเชื่อมต่อซ้ายและขวานะครับ ให้เขาลักษณะของการเท่ากันทั้งสองข้าง จะเห็นนะครับมาเทคนิคของการตัดที่บอกว่า KTO Academy เราเอาแนวทางที่ลักษณะของการพลาดหรือเป็นแนวของ fashion สวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO by Academy นะครับมาเล่ากล่าวหรือมาแบ่งปันหรือมาแชร์ หลังจากที่เราได้โซนของซีกปีกซ้ายปีกขวา หรือโซนของซีกด้านหน้าเสร็จแล้ว เราก็มาแบ่งโซนของซีกด้านหลังนะครับ เรานั่งเล็งดูนะครับว่าสั้นยาวอยู่ขนาดไหนครับหวีเสร็จนะครับ เราก็ใช้ปลายกรรไกร trim หรือดิว หรือเจาะหรือเหลาลักษณะของปลายผม เพื่อให้ปลายผมเขาออกมา ให้มีความ smooth หรือให้มีความกลมกลืน หรือให้มีความสวยงามครับ เป็นการทำงานในลักษณะกึ่งของแนวของนะครับเป็น Automatic Cut หรือเป็นแนวของ KTO Academy นะครับที่เรามา apply ที่เราดัดแปลง การตัดการเรียนรู้การเสริมสร้าง การพัฒนาหรือการเอาหลักการ หรือการลักษณะของการศึกษาในรูปแบบของ KTO Academy เนี่ยอะไรนะครับ เราเน้นลักษณะของ crown area หรือลักษณะของ body ของรูปลักษณ์ของทรงสั้นนะครับอาจจะอยู่ที่ความต้องการสูงต่ำนะครับคือความทุยนะครับหรือการเก็บกรอบเก็บลายเก็บแนวขึ้นอยู่กับทรง และรูปแบบที่เราดีไซน์ เสร็จแล้วนะครับเรามา ไล่ในโซนของ step หรือเป็น section ต่างๆนะครับ อย่างที่บอกว่านะครับ1 2 3 4 5นะครับเหมือนกับเราแบ่งชั้น จะเห็นนะครับขอบลายใจแนวหรือลักษณะชั้นของทรงเนี่ยออกมาได้เด่นชัดนะครับ จากการที่เราใช้ปลายกรรไกรค่อยๆดิวหรือค่อยๆเจาะหรือค่อยๆเหลาปลายผมเนี่ยจะเห็นนะครับปลายผมเนี่ยเป็น step หรือเป็น section ที่ออกมาลักษณะของแหลมหรือสั้นๆยาวๆสั้นๆยาวๆนะครับเป็นคล้ายๆกึ่งของฟันปลาอันนี้เป็นหลักการที่เราต้องงานที่เราต้องการให้ทรงและรูปแบบเขาเนี่ยหลังจากที่เรา cut หรือตัดเนี่ยปลายของผมหรือลักษณะลายแนวของผมเนี่ยออกมาเป็น volume หรือเป็นลักษณะกึ่งของการที่มันมีความกลมกลืนหรือฝรั่งเขาเรียกว่า smooth นะให้มันมีผิวหวานหรือมีความกลมกลืน อันนี้เป็นการเทคนิคโดยตรงเลยนะครับครับการนำพาหรือการเอาหลักการหรือการเอาแนวทางแน่นอนนะครับนะจากการที่เรามีโอกาสศึกษา จากอังกฤษอเมริกาฝรั่งเศสอิตาลีหรือเป็นหลายสถาบันที่มีชื่อของโลก เราก็เอาหลักการในการทำงานในรูปแบบต่างๆเนี่ยมา apply มาดัดแปลงตลอดจนนะครับสถาบันหรือมีชื่อในเมืองไทยที่เรามีโอกาสเป็นครู ที่ได้มีโอกาสศึกษาและมีโอกาสไปเรียนรู้ และมีโอกาสไปผ่านในหลักการในการต่างๆ เพื่อให้การทำงานในรูปแบบบรรลุ หรือลักษณะกึ่งของการถ่องแท้ในลักษณะของการเรียนรู้ เช่นแล้วเช่นเดิมนะครับ เรามาใช้ในลักษณะของการกรรไกรนะครับ มาดูเทคนิคตอนสุดท้ายนี่นะครับคำว่าเทคนิคตอนสุดท้ายนี่นะครับอยากให้เพื่อนได้ดูชมนะครับ การที่เราหวีเสร็จแล้ว ผมจะใช้ปลายกรรไกรแตะเข้าไปนิดนึง แล้วก็ใช้ปลาย ติตัดหรือค่อยคุงุ้มงอนะครับ หรือการพลิกกรรไกรนี่ครับ อันนี้เป็นหัวใจหลักในลักษณะของการตัดหรือไล่ลักษณะของทรง ให้เขาโค้งมนหรืองุ้มงอออกมานี่เป็นเสน่ห์ของการทำงาน หรือเป็นเทคนิค หรือเป็นการที่เราเอาในทางในรูปแบบของการตัดในแนว KTO Academy หรือเป็นแนวที่เรามีโอกาสนะครับที่เราไปศึกษาหรือเรียนรู้นะครับ หรือเป็นลักษณะของหลักการของสถาบันต่างๆนะครับ อาจจะเป็น London Academy นะครับ อาจจะเป็นยีนหลุยส์ดีฟอสเดอปารีสฝรั่งเศส อาจจะเป็นอเล็กซองนะครับเดอปารีสนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการเรียนรู้ในลักษณะกึ่งของนะครับ KTO Academy ที่เรามีโอกาสสอนหรือมีโอกาสแผน หรือมีโอกาสแชร์ หรือลักษณะของการทำงานในรูปแบบอย่างของเรานะครับอาจจะเป็นลักษณะของ Robert Feeling นะครับ อาจจะเป็นจิงเกิลนะครับ อาจจะเป็นยีนหลุยส์ดีฟรอสหรือลักษณะของเวด้าซาโซนนะครับ หรือเป็นโทนี่ นะครับโทนี่แอนกายนะครับ หรือเป็นจิงเกิลนะครับ หรือเป็นอารันเลย นะครับอารันอินเตอร์เนชั่นแนลนะครับ อันนี้เป็นหลายสถาบันจากที่เรามีโอกาสดีกว่านะครับ ไปศึกษาไปพัฒนา ไปเอาแนวทางหรือเอาการเอารูปแบบของสถาบันต่างๆ ที่เรามีโอกาสพัฒนาตรงนี้ที่เรามีโอกาสมาใฝ่ฟ้า หรือมีโอกาสมาแชร์ หรือมีโอกาสมาให้เพื่อนให้น้องนะครับ หลายๆ คนได้มีโอกาสพัฒนาไปร่วมๆกัน เสร็จแล้วนะครับ เรามาเช็คในการยกระดับของเส้นผม เพื่อให้สงเส้นและลักษณะลายแนวของเขาเนี่ยในส่วนของสิ้นบนเนี่ยเป็นการไล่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 ชั้นออกมานะครับคำว่าไล่ความหมายของผมคือผมไม่ต้องการให้ลักษณะของเส้นผมเขาหรือเป็นแนวของเขาเนี่ยออกมาในกึ่งลักษณะของเส้นตรง หรือลักษณะผมต้องการให้ปลายเขานะครับ มีการไล่ชั้นหรือเป็นมีระดับของชั้นออกมาให้มองถึงความสวยงามครับ เป็นการที่ผมเอาแนวทางหรือการหลักการ หรือการเอาหลักการในรูปแบบของการเรียนรู้ เพื่อการเผยแพร่การพัฒนาหรือเป็นการหลักการ ครับวันนี้ผมออสมจิตดิชภักดีหรือ KTO by Academy เอาการทำงานเอารูปแบบหรือการไฟฟ้าลักษณะของการทำงาน มาเผยแพร่มาแชร์นะครับ3ช่องทางนะครับที่ผมแชร์ นะครับช่องทางแรกก็คือ TikTok เพียงท่าน add ไปนะครับ A กลมๆครับ SOMJIT นะครับท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้นะครับทางช่อง TikTok นะครับส่วนทางนะครับ Facebook Live Everyday นะครับท่านก็สามารถเรียนรู้และเอาเทคนิคของการทำงานในรูปแบบของเรานะครับ ได้ทางช่องนะครับ Facebook Live Everyday นะครับส่วนทาง YouTube แน่นอนนะครับ ผมมีการแพนไปต้องช่อง YouTube เพื่อนน้องนะครับตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ไปได้กันนะครับ จากการดำเนินหรือลักษณะของการไล่หรือการเก็บลักษณะของทรง อันนี้เป็นหลักการในลักษณะของการตัด เสร็จแล้วนะครับเรามาไล่หรือการ stroke cut เพื่อลักษณะไล่กรอบปลายชายแนวหรือลักษณะของปลายผมเนี่ยให้มีความผิวหวาน หรือลักษณะของการไล่ในลักษณะของทรง หรือการลักษณะของการเก็บลักษณะรูปรายละเอียดของทรง หรือการดีไซน์ หรือการที่เราเอาแบบอย่างในลักษณะของการเรียนรู้นะครับ มาเผยแพร่หรือมาแชร์ครับเพื่อนน้องนะครับนะ TikTok นะครับ YouTube Facebook Live นะครับ3ช่องทางนี้ท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพียงท่านคลิกเข้าไปนะครับ อาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทางนะครับ YouTube หรืออาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง Facebook Live Everyday หรืออาจารย์อ๊อดสอนตัดผมทาง TikTok นะครับ อันนี้ 3 ช่องทางท่านก็สามารถศึกษาและก็เรียนรู้ได้ไปคู่ๆกันนะครับ อย่าลืมนะครับ การทำงานหรือการเอาแนวทาง หรือการเอารูปแบบหรือการเอาหลักอย่าง ในการทำงานในรูปแบบของเราเราก็สามารถที่จะมาพัฒนาร่วมๆกันนะครับ หลังจากที่เราคัดตัดเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเทคนิค ความหมายก็คือมาดูเทคนิคของการที่ไดหรือจะเซตเนี่ยว่าทรงบ๊อบเราจะทำลักษณะอย่างไรนะครับ จากการนำพาจากการเอาหลักการหรือจากการที่เราหวี จะเห็นนะครับโครงกรอบลายแนวของทรงก็ออกมาได้สวย หรือมีความ smooth หรือมีความกลมกลืน หรือกึ่งของความสวยงามออกมาได้เด่นชัดในสไตล์ KTO by Academy ครับอย่าลืมนะครับเดี๋ยว ครับก็ <coughs> พบกันอีกเช่นเคยนะครับนะหลังจากที่เรามีการคัดหรือตัดเสร็จแล้วทรงบ๊อบนะครับ เราก็มาเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเทคนิคของการ blow การไดร์การเป่าเซตว่านะครับการเซตทรงเราเป่าลักษณะอย่างไรนะครับ ครับวันนี้ผมออสมจิตติสภักดีหรือ KTO by Academy นะครับเอาเทคนิคนะครับเอาการทำงานเอาวิธีการตัดผมบ๊อบนะครับแบบง่ายๆนะครับให้เพื่อนให้น้องตลอดจนสายวิชาชีพนะครับจะได้มีโอกาสศึกษาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้ไปคู่ๆกับเรานะครับ เทคนิคของการตัดบ๊อบแน่นอนนะครับ ผมมีการแบ่ง2ส่วน ความหมายของผมก็คือซีกซ้ายซีกขวานะครับ เราอาจจะตัดตรงซ้ายก่อนหรือฝาก่อนก็ได้นะครับ แต่ต้องวางทีละชั้นนะครับ แบ่งทีละน้อยๆนะครับ หรืออาจจะประมาณเซนหรือ 1 นิ้วก็ได้นะครับทำเป็นทีละชั้นนะครับ หรืออาจจะทำทีละข้างก็ได้นะครับ หรืออาจจะทำทีนะครับซ้ายขวาซ้ายขวาก็ได้ อันนี้ก็คือเป็นหลักการของการตัดบ๊อบในสไตล์ KTO by Academy นะครับ จากการดำเนินการนะครับ ผมตัดในโซนของซีกด้านขวา พอตัดขวาเสร็จนะครับ ผมมาขยับในซีกด้านซ้ายนะครับสองข้างนะครับ เราตัดเข้าหากันสุดท้ายเราหวีโซนของซีกด้านหน้า หวีเข้ามาเชื่อมกันนะครับ ซ้ายและขวานะครับเราตัดเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นเส้นตรง เพื่อให้ขอบปลายชายแนวออกมา ให้มองถึงความพลิ้วหวานนะครับ อันนี้เป็นการทำงาน อันนี้เป็นการที่เราวางรูปแบบ หรืออันนี้เป็นการที่เราเอาเทคนิคของการตัดสไตล์ของผมบ๊อบนะครับ มาเล่าสู่มาแบ่งปัน หรือมาแชร์นะครับ ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพเสริมสวยนะครับ เราจะได้มีโอกาสไปคู่ๆกันนะครับ ครับวันนี้ผมออสนะครับ และทีมงาน KTO Academy ก็ขอขอบคุณเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับ ที่ท่านยังรักและยังติดตามกันอยู่นะครับ ในรายการอาจารย์อ๊อดสอนตัดผม KTO by Academy เสร็จแล้วนะครับ เรามา trim มาเล็มมาเก็บลักษณะกรอบของทรง เพื่อให้ขอบปลายชายแนวของทรงออกมาให้มองถึงความเก็บ ถึงรายละเอียดลักษณะตลอดจนนะครับลักษณะของลายหรือเส้นผมเขาทุกสัดส่วนออกมา ให้มันมีความกลมกลืนหรือลักษณะของความ smooth จากการตัดแน่นอนนะครับ เรามีการใช้ปลายกรรไกรค่อยๆดิวหรือค่อยๆเจาะหรือค่อยๆเหลาหรือค่อยๆ trim นะครับเพื่อให้ปลายผมในกึ่งของปากฉลามนะครับ สุดท้ายนะครับเราจะเห็นนะครับทรงและรูปแบบออกมาได้กึ่งของความสวยงามครับ อันนี้เป็นที่มาที่ไปนะครับในลักษณะของการตัดบ๊อบนะครับในแนวของ passion นะครับ สวยหรูเก๋เท่นะครับในสไตล์ KTO by Academy ที่ผมอ๊อดสมจิตดิษภักดีมาแบ่งปันหรือมาแชร์ให้เพื่อนให้น้องนะครับ ตลอดจนสายวิชาชีพร่วมๆกันนะครับ สุดท้ายนะครับเรามาดูเทคนิคของการไดร์หรือหนีบนะครับ การหนีบแน่นอนนะครับ เราต้องการให้เส้นผมเขาเป็นกึ่งของ straight หรือเป็นเส้นตรง อย่าลืมนะครับ ผมคุณน้องนะครับเขาเป็นผมหยิกหรือลักษณะกึ่งหยักโศก หรือเป็นผมที่พุฟูนะครับ อันนี้เป็นหัวใจหลัก ก่อนที่ผมจะหนีบผมมีการใส่ตัวอาหารผม ใส่ตัวบำรุงนะครับ ใส่ตัวเซรั่มหรือใส่ตัวปกป้อง หรือใส่ตัวกันร้อนนะครับ เพื่อดูแลหรือลักษณะของการซึมซับในสภาพของเส้นผมเขาอันนี้ต้องยอมนะครับนะ การทำงานในรูปแบบของ Keto Academy เนี่ยเราจะเน้นถึงการดูแลหรือบำรุงนะครับ ตลอดถึงนะครับถึงความลักษณะของการทำงานในแบบลักษณะของ นะครับการตัดหรือการเรียนรู้ในลักษณะของการเรียบง่ายนะครับ ครับหลังจากที่เรามีการดรายการหนีบลักษณะของทรงเสร็จแล้วจะเห็นนะครับ ผมคุณน้องนางแบบหรือการนะครับการทำงานออกมาดูแล้วเรียบออกมาได้สวยคำว่าเรียบความหมายของผมครับจากที่เรามีการดรายหรือหนีบนะครับนะปลายนะครับหรือโคนผมเนี่ยเขาจะออกมาได้ smooth หรือเนียนออกมาได้สวยนะครับพอยแรกจุดแรกเราเริ่มในโซนของซีกด้านขวานะครับโดยแบ่งผม step วางทีละลายหรือก็วางทีละชั้น หรือวางทีละกรอบครับเสร็จแล้วเรามาขยับในโซนของซีกด้านหลัง หรือลักษณะของตัวเชื่อมต่อหรือลักษณะกึ่งของคลอเกียร์การทำลักษณะนี้เราต้องการให้สองส่วนนะครับอาจจะเป็นส่วนหน้าและก็ส่วนหลังนะครับเป็นการเชื่อมต่ออันนี้เป็นหัวใจหลักในการทำงาน จริงๆนะครับหลักการทำงานเด่นแบบนี้เขาเรียกว่าหลักการทำงานแบบซาลอนทั่วไป หรือเป็นหลักแบบบ้านๆนะครับใครๆดูหรือใครๆชมก็สามารถที่จะเอาหลักการนะครับนะอาจจะเป็นน้องใหม่ก็ลองเอาไปใช้ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับการหนีบเสร็จแล้วนะครับเราอาจจะหนีบโคนเป็นกึ่งของ straight เส้นตรง ส่วนปลายแน่นอนนะครับอาจจะโค้งงอหรืองุ้มเข้ามานิดนึง เพื่อรักษาความลักษณะปลายผมที่เรามีการดิวการเจาะ หรือนะครับ <coughs> ที่เราไล่ทรงออกมา เขาจะได้ผิวหวานนะครับ เสร็จแล้วเราก็ขยับมาในโซนของซีกด้านซ้ายนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ขอบปลายใจแนวหรือปลายผมด้านซ้ายเนี่ยจะออกมาได้โค้งมนนะครับ หรือลักษณะกึ่งของการเป็นเส้นตรง หรือลักษณะของการลักษณะงุ้มออกมาครับ เป็นการทำงานในลักษณะกึ่งแบบนะครับ KTO นะครับ จากการทำงานในโซนของซีกด้านหลังหรือเสร็จแล้วขยับมาในโซนนะครับปีกนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแบ่งในโซนของซีกด้านข้างนะครับ เพื่อเก็บในลักษณะโซนของซีกด้านนะครับ ด้านบนเอาเก็บไว้ก่อนนะครับ เพื่อมีเนื้อนะครับ เนื้อผมแบบ พอประมาณนะครับ อันนี้เป็นหลักการบางทีถ้าหนาไปนะครับการที่เราไดหรือหนีบเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงโคนนะครับนะเราควรจะต้องแบ่งชั้นนะครับ เป็นการทำงานที่แบบง่ายๆนะครับ เป็นการที่เราเอาหลักการดีกว่านะครับ ว่าการที่จะหนีบนะครับ ผมดีๆเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดผมในเคสเนี่ยผมคุณน้องเขาผมก็ฟุเบา ถ้าเราใส่ตัวอย่างที่บอกกับตัวอาหารผมนะครับหรือเป็นตัวบำรุงนะครับ จะทำให้ลื่นหรือมีการ smooth การทำงานจะเรียบง่ายและสะดวกกว่านะครับ ส่วนการที่เราไปไดหนีบลักษณะผมแห้งๆเนี่ยบางทีบางครั้งนะครับ อาจไปเจอปลายผมที่เขาเรียกกระบอกช้ำอยู่แล้วนะ อาจจะเป็นป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะแป๊ะหรือลักษณะกึ่งคล้ายๆช็อตอันนี้พี่ไปเรียกว่าเป็นการซ้ำเติมดีกว่านะครับ แต่ว่าการที่เราทำเราบอกแล้วว่าเราต้องการที่จะดูแลหรือปกป้องในสภาพของเส้นผมเข้าไปด้วย เขาก็โอเคนะครับ จากการที่เราบำรุงหรือใส่ตัวออร์แกนิกหรือเป็น argan oil นะครับที่เราสามารถจะซึมซับหรือดูแลในสภาพของเส้นผมได้ ต้องยอมนะครับหน้าการที่เรามา mix หรือมาใส่ argan oil เนี่ยมันสามารถที่จะดูแลหรือซึมซับในตลอดของเส้นผมได้นะครับ การไดการหนีบหรือการเอาความร้อน มาโดดนะครับ หรือมาลักษณะของการทำงานแบบซ้ำหรือจำจำเจเจเนี่ยแต่ถ้าเราไม่มีตัวบำรุงนะครับ หรือไม่มีตัวเสริมสร้าง หรือไม่มีตัว argan oil เขาก็สามารถที่จะทำให้เส้นผมเขาแห้งได้ แต่สุดท้ายจะเห็นนะครับปลายผมเนี่ยเขาออกมาได้เงาคำว่าเงาเนี่ยออกมาได้สวยมากเลยนะครับครับครับวันนี้ผมออสนะครับสมจิตดิสปักดี หรือตอนนี้เป็นตอนที่2นะตอนแรกเรามีการ cut หรือมีการตัดนะครับโดยการ drill โดยการเจาะโดยการเหลาปลายผม ตอนที่2นะครับเราก็มาเก็บทรงนิดนึงนะครับ หลังจากนะครับ แล้วเราก็มาไดหนีบนะครับ จะเห็นนะครับทรงออกมาได้สวยครับเพื่อนน้องตลอดจน FC ทุกท่านนะครับออสมีทั้ง3ช่องทาง เพื่อนน้องแล้วก็ตลอดจนหลาย ๆ ท่านที่รับชมหรือชอบ ท่านก็สามารถคลิกเข้าไปได้นะครับทางช่อง TikTok ทางช่องนะครับ Facebook